วันที่ 11 กันยายน สงกรานต์ เตชะณรงค์โพสต์ข้อความอาลัยพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวงซึ่งได้ยิงตัวตายที่บ้านพักในจังหวัดปทุมธานี โดยระบุว่าขอให้ลูกพี่ไปสู่สุคติครับ ขอบพระคุณที่มากครับ ที่คอยให้โอกาสน้องและความเมตตาตลอดเวลาเป็นเกียรติมากครับที่ได้รู้จักกับพี่สำหรับพันตำรวจเอกวชิราเป็นหนึ่งในตำรวจที่ได้ร่วมงานเลี้ยงที่บ้านของกำนันนก ซึ่งมีเหตุสลดเมื่อหน่อง ท่าผาได้ยิงสารวัตรแบงค์เสียชีวิตโดยคาดว่าสาเหตุที่พันตำรวจเอกวชิรายิงตัวตายน่าจะมาจากความเครียดวันที่ 11 กันยายน สงกรานต์ เตชะณรงค์โพสต์ข้อความอาลัยพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวงซึ่งได้ยิงตัวตายที่บ้านพักในจังหวัดปทุมธานี โดยระบุว่าขอให้ลูกพี่ไปสู่สุคติครับ ขอบพระคุณที่มากครับ ที่คอยให้โอกาสน้องและความเมตตาตลอดเวลาเป็นเกียรติมากครับ ที่ได้รู้จักกับพี่สำหรับพันตำรวจเอกวชิราเป็นหนึ่งในตำรวจที่ได้ร่วมงานเลี้ยงที่บ้านของกำนันนก ซึ่งมีเหตุสลดเมื่อหน่อง ท่าผาได้ยิงสารวัตรแบงค์เสียชีวิตโดยคาดว่าสาเหตุที่พันตำรวจเอกวชิรายิงตัวตายน่าจะมาจากความเครียด